โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกม LineRangers นะครับนะทุกคนก็ผมได้ทำการสุ่มเกียร์ประชดที่ผมไม่ได้โคโลโบนั่นเองนะครับในรหัสอันนี้นะก็ผมก็อยากจะได้ตัวโคโลโบนะแต่ว่ามันไม่ได้แต่ได้เป็นเกียร์มาก็ยังดีนะครับผมก็เลยกดไป200เพชรแม่งออกเฉย แล้วออก8ดาวที่แรกผมก็คิดว่า7ดาวก็ยังดีแต่ว่ามันออก8ดาวเว้ยทุกคนก็มันฟุกจัดเลยอ่ะ ใครที่อยากสุ่มก็ลองสุ่มดูนะครับเผื่อมันออกนะทุกคนก็เป็นเกียร์ที่ผมชอบนะทุกคนเอามาใส่กับเฟรุนนี่โคตรดีนั่นเองนะครับนะทุกคนก็โคลาโบเดือนนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าตัวละครไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ยังไม่เห็นมีใครใช้ในลีกตำนานนั่นเองนะครับนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำการใส่เกียร์ให้กับเฟรุนนั่นเองนะครับก็ มันจะได้นี่ครับนะทักษะของอันนี้ด้วยนะครับสร้าง barrier ในพื้นที่นะครับ 1.4 วินั่นเองนะครับ ก็เฟรุนมันมี barrier อยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ทำการใส่ได้นั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการถอดอุปกรณ์ในนี้ขึ้นมานะครับถอดออกไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการใส่อุปกรณ์ที่มัน โคตรจะดีโคตรจะแรนะทุกคนใส่เข้าไปเลยแล้วก็ทำการอัปเกรดสักหน่อย ไม่รู้ว่า จะมีเกียร์พอหรือเปล่าในการอัปเกรดในครั้งนี้ ก็8ดาวก็อัพยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันระดับสูงนั่นเองนะครับ ผู้ผิดต้องขออภัย นะทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันนะแม่งไม่คิดว่าจะได้ปุ๊บก็ถ่ายคลิปปั๊บเลยเนาะ เวล2แล้วทุกคนขอให้พอนะ น่าจะพออยู่หรือเปล่า โอเคยังไม่เวล3เลยนะโอเค ขอ5เวลแค่นั้นแหละ ก็จะเป็นอะไรที่โคตรจะดี ขอให้มันได้5เวลเลยนะครับวันนี้ โอเคอัพไปให้หมดครับ เวล3แล้วนะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมจะ re stack ใหม่ด้วยนะครับ ก็โอ้โหสุดยอด ไอเกียร์พวก6ดาวนี้ก็ปล่อยมันเถอะนะทุกคนแล้วก็อัพให้มันตันให้ได้นะ โอเคตันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็นี่ครับนะทุกคน โคตรจะดีแล้วเราก็จะมาทำการ อันนี้ไม่เอาครับตั้งความมึนงงไม่เอาครับนะทุกคนสลับฟังก์ชันนะผมจะเอาเป็นการสร้าง Ranger ใหม่นั่นเองนะครับนะทุกคนจะได้แบบ ปล่อยตัวเร็วๆหน่อยนั่นเองนะครับนะทุกคนก็ โอ้โหไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่แล้วก็รีใหม่ครับนะทุกคนไม่เป็นไร โอเค ไม่ใช่ อัตราความแม่นยำไม่เอา โอ้โหไม่เอา โอเคอัตราการใช้ skill ไม่เอานะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ใช้ skill บ่อยๆ แต่ผมไม่เอาครับผมจะเอาแบบให้มันปล่อยตัวเร็วๆนะครับ มันมี barrier ด้วยนะครับตัวนี้ก็ได้แบบ เอามาแบบป้องกันทีมได้พอสมควรนะ ปึ๊บ ไม่เอา ไม่เอา อุ้ย จะพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ จะพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอ้โหพลังโจมตี ปึ๊บพลังโจมตีกาย โอ้ผมว่าไม่พอพลังชีวิตชิบหายละ อ๋อพลังโจมตีกายว่ะ ก็โอเคครับนะทุกคนจะข้ามขีดจำกัดได้ไหมไม่พออีกครับนะทุกคนก็ไม่เป็นไรครับนะ ได้เกียร์มาเดี๋ยวเราค่อยมา ทีหลังก็ได้นะอัพทีหลังก็ได้นะทุกคน นี่นะครับก็จะเพิ่มนี่ครับ barrier มาเพิ่มอีก 1.4 วินาทีนั่นเองนะครับตอนแรกมีแค่4วินาทีก็จะเป็น 5.4 วินาทีนั่นเองนะครับก็จะทำให้ตัวนี้นะครับถึกขึ้นนั่นเองนะครับนะทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่น โหมด PVP ทุกคนได้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ barrier มันเยอะขึ้นมันก็จะทำให้ตัวนี้มันดูถึกขึ้นนั่นเองนะครับก็เจอทีมที่มันไม่ค่อยอะไรนักหนานะครับมันแบบมัน เจอทีมก่อยๆหน่อย มาเห็นไหมครับตั้ง barrier นะครับนะทุกคนนะดู ประมาณ4วินะครับเห็นไหม ไม่โดนนะครับไม่โดนคีอะไรเลยนะครับโคตรดี barrier นี้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแท้งก็น่าจะดีกว่านี้นะ <laughs> ผมคิดว่านะครับก็ไม่เป็นไรครับนะทุกคนจะได้แบบให้มันถึกๆขึ้นแล้วก็สร้าง damage ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับช่วยทีมได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวผมไปเล่น stage หลักให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาเข้ามาเลยครับ stage หลักเนาะ ปึ๊บ ผมจะไปเล่นด่านที่เท่าไหร่ดีให้ทุกคนได้เห็นแบบดีๆหน่อยนะครับตัวนี้อ่ะ406แล้วกันนะทุกคน อาจจะลองดูครับนะทุกคน มันจะสร้าง barrier กี่วินาทีมาลองดูนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะมานานแล้วนะเป็นปีๆแล้วทุกคนดูดิ เห็นไหม เนี่ย มันจะตั้ง barrier เพิ่มนะทุกคนแต่ก็แค่4วินะครับ มันไม่เทียบเท่ากับ7วินะมันจะมีตัวที่มันเป็นโคนี่เจ้าสาวนะทุกคนนั้นมันแค่มัน7วินะทุกคนดูดิ เฮ้ย damage มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะตัวนี้ นี่เห็นไหม7วิ7วิ5วิโอเคประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะทุกคนตัวมันเริ่มเก่าแล้วทุกคนอาจจะสู้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับต้องเล่นเป็นทีมเท่านั้นนะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่าผมจะสุ่มได้เหมือนกันนะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับนะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ได้เกียร์ที่นี้มาก็โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยข้ามขีดจำกัดนะทุกคนเพราะว่า เขี้ยวมีแค่นี้เอง <laughs> เขี้ยวมีแค่นี้อ่ะเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันนะทุกคนโอเค เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอคลิปหน้านะครับ